โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝาก VPKON ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ คลิปแรก 3 คู่ ไปเริ่มที่เวลา 1 ทุ่มกันก่อนนะครับฟุตบอลลีกเดนมาร์กซิลเคบอกเปิดบ้านเจอกับวิลบรอก ซิลเคบอกมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุด บุกแพ้เอาบอกมา 1-2 นะครับ มาร์คบลิงจะติดโทษแบนลงไม่ได้ในคืนวันนี้ครับ แนวรุกมีทอนี่อดัมเซน เยปเปอร์แอนเดอร์เซนกองหน้าเอเลสเดอร์ลินนะครับ ในขณะที่วีบรอกมีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกแพ้แรนเดอร์มา 1-3 นะครับ เจปเปอร์กรอนนิงแซจินโยกองหน้าเป็นเรนาโตจูเนียร์หัวหอกชาวบราซิลนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยบ้านใครบ้านมันซิลเคบอกชนะ 2-0 วีบรอกก็ชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองซิลเคบอกเป็นต่อนะครับแต่ว่าซิลเคบอกเนี่ยเพิ่งเล่นยูโรปาลีกมาถือว่าพักน้อยกว่าด้วยนะครับมองว่าไม่ง่ายกับการชนะวีบรอกครับซื้อ 2 มุมเชียร์วีบรอกทีมเยือนครับมีโอกาสมีแต้มบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลา 3 ทุ่มไปดูโคเปนเฮเกนครับจะเปิดบ้านเจอกับแรนเดอร์ทั้ง 2 ทีมชนะมา 2 นัดรวด 6 คะแนนเต็มนะครับโคเปนเฮเกนล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาฮุตมา 3-2 ตัวหลักก็โมเมดเอลยูนูซี่เดียโก้กอนคาเวสจอร์แดนลาสันกองหน้าเป็นสตีนออสคาสันนะครับเจอกับแรนเดอร์เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวีบรอกมา 3-1 นะครับซีเมนนอร์ดีนอร์แมนแคมเบลกองหน้าเป็นดันโยตัวฝรั่งเศสครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโคเปนเฮเกนเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 4-2 ก่อนเกมโคเปนเฮเกนเป็นต่อนะครับแม้ว่าโคเปนเฮเกนจะเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เมื่อวันพฤหัสมาอาจจะพักน้อยกว่านะครับแต่ว่าภาพรวมยังดูเหนือกว่าแรนเดอร์เยอะครับมีตัวรุกอย่างกอนคาเวสกับเอลยูนูซี่นี่แม่เหนือเลยครับโคเปนเฮเกนจะเบียดชนะเก็บชัยชนะต่อเนื่องในลีกอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์โคเปนเฮเกนนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครับไปดูลิงบี้เปิดบ้านเจอกับบรอนบี้ลิงบี้มีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกเสมอซอนเดอร์จายสกี้มา 1-1 นะครับโจนาธานอามัวคาสเปอร์ดานี่ฟริกกีเซียครับยืนกองหน้าในขณะที่บรอนบี้ 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวเจลมา 2-1 นะครับยูโตะซูซูกิตัวญี่ปุ่นมาเทียสควิดการ์เดนออสการ์ชาวตูนะครับยืนแนวรุกฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยในบ้านบรอนบี้ถล่ม 3-0 แต่ว่าบ้านลิงบี้นี่จบ 3-3 นะครับก่อนเกมบรอนบี้บุกไปเป็นต่อบรอนบี้เล่นพฤหัสมาใน ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็สถิติที่ผ่านมาเวลาไปเยือนลิงบี้ก็ไม่ง่ายครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสะดุดวัดใจลิงบี้ซื้อ 2 มุมเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 คู่ในคลิปแรกครับพี่เจตชอบไปที่วีบล็อกโคเปนเฮเกนและลิงบี้นะครับเป็น 3 คู่ในฟุตบอลลีกของเดนมาร์กครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย